สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 2 นะครับ เข้าหลักร้อย หวยออก 20951 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 12678 นะครับ 12678 สูตรคำนวณเลขติดบนของอาจารย์วันชัยนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 17/1/2568 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของ Apple งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ มี 9 เข้าหลักหน่วย หวยออก 209 หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์ก็ตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ใบนี้ อาจารย์คำนวณได้ 0248 นะครับ 0248 สูตรคำนวณเด่นบนนะครับแบบ 4 ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเด่นล่างของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 1 หวยออก 51 ทางเดินเลขสำหรับสูตรล่างของอาจารย์นะครับ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 0248 นะครับ 0248 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน เด่นบนแล้วก็เด่นล่างของ Apple ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดเจ้านาง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า 2 ตัวเลยนะครับ มี 0 กับ 9 ก็เข้าหลัก 10 กาหน่วยนะครับหวยออก 209 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 3 เข้าหลักหน่วย งวดที่ออก 863 สำหรับงวดใหม่ก็ใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 2439 ทุกท่าน 2439 สูตรคำนวณเด่นบนของแอดเจ้านางนะครับ เลขเด่น 4 ตัว วันที่ก็อยู่บนสุดเลยนะครับ 17/1 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวของ SSB งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เข้านะครับ หลัก 10 ของอาจารย์มีเลข 5 นะครับหวยออก 51 ทางเดินเลขหลัก 10 ของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 2568 นะครับ 2568 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เด่น 10 ล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวของ SSB 17 มกราคม 2568 นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 1 แถมหลัก 10 มาด้วยทุกท่านก็คือเลข 5 นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับ สูตรหลักหน่วยคำนวณได้ 36789 ทุกท่าน 36789 ใครชอบก็แคปหน้าจอไปมัดรวมดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางของ SSB ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลัก 10 ล่างนะครับของแอด Pimmy งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดนะครับ หลัก 10 ของอาจารย์ไม่มีเลข 5 ทุกท่าน สถิติ 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 4 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 01345672 นะครับ 01345672 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีเลข 1 นะครับหวยออก 51 สูตรหลักหน่วย 5 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่ได้ 02457813 นะครับ 02457813 รวมให้ก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางสนล่างของแอด Pimmy ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรอสนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของอาจารย์Subachok 21 งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 9 นะครับ เข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นมี 3 เข้าหน่วยนะครับ งวดที่ออก 863 ย้อนไปอีกงวดก็มีเลข 8 เข้าหลักร้อยนะครับ งวดที่ออก 84362 ทางเดินเลขสูตรนี้ของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 012 ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เด่นรอสอนอเลขเด่นแบบ 3 ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนอบนรูปมะเขือเทศนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมี 9 เข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นหลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ อาจารย์คำนวณได้ 1349 ทุกท่าน 1349 สอนอบนเลขเด่น 4 ตัวรูปมะเขือเทศ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 17/1/68 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับ คู่สลับบนทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนกลับมาเดินต่อนะครับ เข้า 1 คู่ แนวทางของอาจารย์มี 90 นะครับ 90 3 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 2 สำหรับงวดใหม่ก็ใบนี้ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปครับใบเต็ม 17/1/2568 แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ตามนั้นเลยนะครับ 03 04 05 09 13 14 15 19 แล้วก็ 23 24 25 29 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้งวดก่อนก็เข้านะครับ เข้า 2 ชุด แนวทางของอาจารย์มี 29 แล้วก็มี 09 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า 2 ชุดทุกท่าน มี 38 แล้วก็มี 68 งวดที่ออก 863 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ตามนี้นะครับ เติมค่า x ลงไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมดครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสน.ล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวเลยนะครับ มี 1 กับ 5 หวยออก 51 งวดใหม่ทุกท่านใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 2479 นะครับ ตามนี้ทุกท่านใบเต็มก็จะประมาณนี้ สูตรคำนวณสน.ล่างของอาจารย์นะครับ งวดใหม่ได้ 2479 ต่อมาก็ลงแต้มของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ แต้มสน.ล่างสูตรนี้ อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 5 6 7 8 ครับ ถัดมาก็แต้มสน.บนของอาจารย์ได้ 0 1 2 3 4 5 7 8 นะครับ ใบนี้แต้มรอสน.ของอาจารย์ได้ 0 2 3 4 5 6 8 9 นะครับ ต่อมาก็แนวทางแต้มของแอดคมนะครับ ใครรอใครตามอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ใบนี้แต้มรวมล่าง งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้แต้ม 4 5 6 7 8 9 ต่อมาก็แต้ม 2 ตัวบน แต้ม 2 ตัวบนของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มีแต้ม 9สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ต่อมาก็แต้มรวม 3 ตัวสูตร 1 แต้ม 3 ตัวสูตร 1 ของอาจารย์ก็เข้านะครับ งวดก่อนมีแต้ม 1 อยู่ทุกท่านสำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 5 6 7 นะครับ 1 2 3 5 6 7 ต่อมาก็จะเป็นสูตร 2 แต้มรวมสูตร 2 ของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีแต้ม 1 งวดใหม่ได้ 278 056 นะครับ 278056 ต่อมาก็สูตร 3 สูตร 3 ของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ อาจารย์คำนวณมีแต้ม 1 อยู่ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 890124 890124 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ